กระดาษใช่ไหม อันนี้เป็นการสาธิตนะครับ ไม่ได้ทำจริง ไม่ได้ทำไปใช้ ให้ดูนี่เลย ลองทำทีละขั้นตอน
แต่บ่แน่ใจว่า <coughs> มันจะตรงก่อนนะคะ
อันนี้ลองดู ลองดูก่อน
เจ้า เจ้า
แล้วของเราทำให้ตรงได้ยังไง ที่มันตรงแนวหน้าหลัง
แฟนเป็นคนทำ
ใครนะ
แฟน
อ๋อ แฟนเป็นคนทำ แต่นี่เราดูสาธิตวิธีที่แฟนทำนะ อ๋อ หมายถึงการถ่ายเนี่ยแฟนจะถ่ายเป็นคนทำ ด้านหน้าก่อน หรือนี่อีกทีทำไง อ้าว แล้วมันทำไมถึงตรงหน้าหลัง มันจะตรงเลยเหรอ
มันบ่ตรงอะค่ะ
อ้าว แล้ว
เพราะว่าน้องกะบ่ถูกอะค่ะ
อ๋อ แต่
แต่กูจะ
ทุกครั้งที่ทำนี่ใครทำ
แฟน
อ๋อ แฟนเป็นคนถ่าย แต่ทำแบบนี้นะ
อันนี้ค่ะ อันนี้เขาทำ
แล้วระหว่างแฟนกับเราเนี่ย ใครเป็นคนเริ่มต้นทำก่อน ใครเป็นคนเรียนจาก YouTube ก่อน
แฟนค่ะ
แฟนใช่ไหม อันนี้ที่ถ่ายเอกสารออกมา อันนี้ของจริง ขั้นตอนต่อไปทำยังไง
ตัดค่ะ
มา กรรไกรลองสาธิตดู ตัดนี่ใช้กรรไกรตัดทีละใบเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าอย่างแผ่นหนึ่งไม่ได้สองใบนะคะ
อ๋อ ปกติแผ่นหนึ่งจะถ่ายสองใบ แสดงว่าต้นแบบก็จะมีสองใบ ถ่ายพร้อมกัน
ถ่ายใบเดียวนะคะ ถ่ายใบเดียวแล้วก็คือทำไปทีละแผ่น ละใบละใบนะคะ ตัดมา
นี่ได้มา
แล้วก็เล็มให้มันเต่ากัน
ลองทำ ลองทำดูนะ
อันนี้มัน
อันนี้นี่อยู่ที่การถ่าย เพราะว่าปกติคนถ่ายจะเป็นแฟนคนถ่ายใช่ไหม
ค่ะ
แต่แฟนเขาจะถ่ายตรง
ค่ะ แต่หน้าที่ แต่มันบ่ได้แบบถ่ายทีเดียวตรงเป๊ะเหมือนกันนะคะ คือต้องเล็ง
แต่หน้าที่เราที่ทำก็คือแฟนถ่ายแล้วเรามาตัด
ค่ะ
แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไง
เทียน
เทียน นี่เทียนธรรมดานี่นะ ทำยังไง ที่ต้องเอาเทียนทาเพราะอะไร
ให้มันแบบเป็นเงาอะค่ะ